สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามลีโอสเตเดียมรังเหย้าของทีมบางกอกกลาส FC นะครับเป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดประจำวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์สิ้นเดือนพอดิบพอดีเลยล่ะครับ กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา เป็นนัดที่ 3 ของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับส่วนทีมบางกอกกลาส FC นั้นเพิ่งจะลงสนามมาเพียงแค่1นัดก่อนหน้านี้และนัดนี้จะเป็นนัดที่ 2 เท่านั้นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาไปทำการแข่งขันในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก ที่ประเทศจีนมานะครับ กิเลนผยองของเรานั้นก่อนที่จะมาเยือนทีมบางกอกกลาส FC นั้นนัดแรกของโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็คือการบุกไปเอาชนะทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC มาได้1-0 หลังจากนั้นก็เปิด SCG Stadium เสมอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา1-1 และนี่คือนัดที่ 3 นะครับ ก็เรียกว่าก่อนหน้านี้เจอแต่ทีมใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยแหละครับบุกไปเยือนสวาทแคทเนี่ยกองเชียร์ 28,000 คนเยอะที่สุดณขณะนี้ในบรรดากองเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยที่เข้าไปชมเกมการแข่งขันในสเตเดียมนะครับ หลังจากนั้นก็เจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเนี่ยฮะถัดมาอีก1อาทิตย์ก็มาเจอบางกอกกลาส FC ก็เรียกว่ากุนซือดราแกนทารายิสต้องวางแผน ให้ละเอียดในแต่ละนัดแต่ละเกมเลยละครับนี่คือครอบครัวของธีรศิลป์แดงดารวมไปถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็คุณแม่ของน้องตังสารัตอยู่เย็นนะครับก็แลกเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของฟุตบอลก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของสโมสรบางกอกกลาส FC ลงทำการแข่งขันมาแล้ว1นัดในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็คือการบุกไปเอาชนะทีมเชียงรายยูไนเต็ดมาได้2-1ครับ ก็เรียกว่ามีฟอร์มการแข่งขันที่ดีทีเดียวเลยละครับสำหรับเจ้าบ้านในวันนี้นี่คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับมาช่วยเจ้าที่ของสโมสรของเราในการจำหน่ายตั๋ว ทีมเยือนซึ่งทางบางกอกกลาส FC ก็ให้โควต้าค่อนข้างเยอะพอสมควรราวๆสัก 2,000 ใบได้แล้วครับ ก็เรียกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันเจอกันในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเย้าเยือนนะครับหลังจากนั้นก็เจอในฟุตบอลถ้วย FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายและก็เจอในฟุตบอลการกุศลชิงโล่พระราชทานอีกแล้วครับเรียกว่าแฟนคลับของทั้งสองสโมสรเนี่ยเจอหน้ากันจนชินแล้วล่ะครับแล้วก็หลายต่อหลายคนเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาเกมการแข่งขันก็ต้องใส่สีเสื้อคนละสโมสรครับแต่ว่าหลังเกมการแข่งขันก็คือเพื่อนกันเช่นเคย นี่คือบรรยากาศหน้าสนามลีโอสเตเดียมที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากนะครับ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในนัดถัดไปประชาสัมพันธ์กันแต่เนิ่นๆเลยนะครับ จะพบกับทีมการท่าเรือนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราคนไหนที่ยังไม่มีตั๋ว เดี๋ยวช่วงที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เปิดขายก็รีบจับจองกันนะครับ เพราะว่าการเตะในบ้าน 3 คะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะสโมสรกิเลนผยองของเราจะเจอกับทีมการท่าเรือไทย ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็กลางสัปดาห์จะพบกับทีมศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเก็บ 6 คะแนนเต็มใน SCG Stadium ของตัวเองครับ
1 2 3ยิ้ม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 เยอะยิ้มเยอะ
แหมแฟนคลับกิเลนผยองของเราแต่ละคนก็มั่นอกมั่นใจนะครับ ว่าเกมการแข่งขันในนัดนี้ ขุนพลกิเลนผยองจะมีผลงานที่ดีขึ้นมากกว่าการเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและชู 3 นิ้วนี่คือ 3 คะแนนนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ดรากันทารายิสและทีมงานเองพยายามปรับปรุงทีมอยู่นะครับ อาจจะยังไม่ลงตัวบ้างในบางจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ต้องให้เวลากันสักหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของแนวรุกนะครับ การประสานงานระหว่างเคลตันซินวากับธีรศิลป์แดงดา คงต้องมีเกมให้พวกเขาอีกสักเกม 2 เกมนะครับ กว่าจะปรับจูนแล้วก็เล่นเข้าขากันได้ ซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะมีฝนโปรยปลายลงมาก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น แต่ถึงเวลาแข่งขันจริงๆก็ไม่มีแล้วครับแหมกันนะว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปสู่ภายใน สนามลีโอสเตเดียมเพื่อไปชมไฮไลท์เกมการแข่งขันของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างบางกอกกลาส FC และ SCG Muangthong United กันนะครับ เราเข้าสู่ภายในบรรยากาศของสนามลีโอสเตเดียมกันดีกว่านะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของกองเชียร์ SCG เมืองทองแต่ของเรา ประมาณ 2,000 กว่าคนได้ละครับเชียร์ได้แน่นจริงๆเลยละครับคุณผู้ชมมองจากมุมกล้องถ่ายทอดสดเนี่ยคล้ายๆลีกใน เมืองนอกเลยนะครับบุนเดสลีกาหรือเจลีกเนี่ยได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหไม่ว่าจะเป็น อุลตร้าเมืองทองรวมไปถึงไพโลหรือเอนโซนะครับเวลารวมพลังกันเนี่ยดูขนลุกจริงๆเลยละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร SCG Muangthong United ของเรากันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาปีพลผานิชกุล2เซนเตอร์นะครับนาอาโอกิอาโอยามะยืนคู่กับอาทิตย์ดาวสว่างมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับตังสารัตอยู่เย็นยืนคู่กับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็ตัวสร้างสรรค์เกมรุกอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ ตัวรุกฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ฝั่งซ้ายเคยตันสินวาหน้าเป้าใช้ธีรศิลป์แดงดาครับ2กัปตันทีมพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์กับดัสกรทองเหลาก็จับมือกันก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นกิเลนผยองของเรามาในชุดเก่งเลยละครับเสื้อแดงเกงดำถุงเท้าดำ เป็นบางกอกกลาสทีมเจ้าบ้านที่เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับและโอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเจ้าบ้านบางกอกกลาส FC แต่ว่าเปิดย้อยๆแบบนี้กินกวินธรรมสัจจานันท์ยากครับ มาริโอทะลุช่องให้กับธีรศิลป์หลุดแล้วตวัดยิงทันทีชนเสาครับโอ้แต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไปจังหวะล้ำหน้าไปก่อน นี่ฮะ ยิงเสาแรกแบบนี้กวินก็รับสบายแล้วครับ มาริโอเปิดลูกตั้งเตะมาเสา2อาโอ พยายามจะโมงชิงจังหวะนะครับแต่กลายเป็นว่าไปฟาวล์นฤทธวีกุลลูกทุ่มไกลของ SCG Muangthong United ครับธีรศิลป์แดงดาพลิกหลบมาได้โอ้โหเหมือนโดนแหย่ครับแม่แต่ว่าอาจารย์อำนาจผ่องมณีไม่เป่านะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งหมายเลข36นะฮะของทีมบางกอกกลาส FC สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วครับแม่แหย่ไม่โดนบอลแหย่โดนขาธีรศิลป์แดงดาเต็มๆครับแต่ว่าจังหวะมันเร็วนะครับผู้ตัดสินอาจจะมองไม่ทันครับ ก็เจ้าบ้านได้ประโยชน์จากจังหวะนี้ไป สารัตอยู่เย็น ยังได้เล่นต่อเนื่องครับ กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วถูก ณรงค์จันทร์เสวกตัดฟาวล์ เป็นระยะที่หวังผลได้ของ SCG Muangthong United ครับ ดัสกรอ้าวเขี่ยเปลี่ยนจุดให้กับสารัตตวัดยิงฉลับ ไอเดียดีครับแม่แต่ว่า บอลมันไปฉลับออกหลัง ลาสลาสคาฮิบี้เติมมาทางฝั่งขวาครับตวัดมาตรงกลางดีที่เดชสกรน้องเหาแย่ออกหลังไปก่อนโอ้โหโวยเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับว่าทำไมไม่มาร์คผู้เล่นของบางกอกกลาสนะฮะ ธีรศิลป์แดงดากระชากไปทางฝั่งขวาเร็วทีเดียวครับแล้วจ่ายมาตรงกลางโอ้โหอีกนิดเดียวถึงมาริโอยูรอฟสกี้ครับนฤทวีกุลตัดจังหวะได้ดีครับมาใกล้เคียงมากๆครับจบครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่0-0มาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ สารัชอยู่เย็น มองตัดสินใจยิงไกลอ้าวฉลับนิดหนึ่งฮะแต่ว่า ลูกบอลฉลับมันก็เบาไปครับเข้ามือนฤทธวีกุลเอาธีรศิลป์บังบอลได้แล้วมาริโอจะทำชิ่งกับสารัชแต่ว่าลึกเกินไปครับ เช่นกันกับโอกาสลุกของทีมบางกอกกลาส FC ครับลาซาลัสไคบี้ยิงตามน้ำเลยละครับไปเข้าข้างตะข่าย สารัชโอ้วันนี้เล่นเด่นทีเดียวครับจ่ายบอลมาให้ปิยพลพานิชกุลจ่ายไปสวยแล้วล่ะครับแต่ว่าธีรศิลป์แดงดาไม่มีโอกาสได้จบครับโอ้ ยัง 0-0 อยู่นะครับเนี่ย เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดครองเกมได้มากกว่าบางกอกกลาสนิดๆนะฮะ เนี่ยเป็นเคลตันซินวาครับสับแล้วก็ชากไปต่อครับ ก็มีโต้ตอบให้ได้เสียวกันไปบ้างแล้วครับทั้งสองฝั่งนี่ก็เป็นคนเดิมแล้วครับลาซาลัสไคบี้ยิงเสาแคบแต่ยิงแบบนี้กินกวินยากครับลูกทุ่มไกลของปิยพลพานิชกุลแล้วยังไงครับโอ้โห ไม่โดนใครแม่เหมือนมันข้ามเส้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้แล้วผู้ตัดสินอาจารย์อำนาจผ่องมณีก็ เป่าเหมือนจะให้เป็นประตูนะครับแต่ว่านักเตะบางกอกกลาส FC ก็วิ่งไปประท้วงนะครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นลูกทุ่มแล้วทุ่มไปไม่โดนใคร ถึงจะเข้าประตูก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยมันไม่โดนใครจริงๆแล้วครับถึงจะข้ามเส้นไปแล้วก็ไม่ได้ประตูนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของทีมบางกอกกลาสที่จะประท้วงแหละครับ ซึ่ง ผู้ตัดสินก็ไปปรึกษาผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับอาจารย์อำนาจผ่องมณีก็เปลี่ยนคำตัดสินนะครับลูกนี้ไม่ให้ประตูก็เป็นการตัดสินที่ถูกต้องครับ แล้วมาเล่นกันต่อครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแหม่ดีใจเกอร์ไปเมื่อสักครู่นะฮะ พยายามจะเอาประตูชัยให้ได้นะครับกสิเดชเวทยาวงศ์ถูกเบรกตัดฟาวจากพีรพงศ์อ้าวแล้วเจ้าตัวได้รับใบเหลืองไปก่อนหน้านี้แล้วเหลืองที่2ก็เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงนาทีที่90แล้วล่ะครับไม่น่าจะมีผลมากมาย ดัสกรทองเหลา ธิติพันธ์ แล้วแตะเข้าขวาครับ สารัชอยู่เย็นยังจูนเรดาเข้ากรอบไม่ได้ครับ อวัยมะโยนบอลไปข้างหน้าครับแล้วโอ้โหศิวกรจักรุประสาทได้ยิงวันเล่ยังไปติดแผงหลังของทีมบางกอกกลาส FC โอ้พยายามทุกวิถีทางนะครับทีมเยือนที่จะ เอาประตูชัยให้ได้ครับกสิเดชวิทยาวงศ์ตอกส้นคืนให้สารัชยิงไปติดแล้วธิติพันธ์ยกบอลข้ามจะเล่นต่อโอ้โห ดันลื่นล้มแล้วครับแม่ จบเกมการแข่งขันนะครับทั้งคู่ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป0-0ละครับก็ต้องไปมอง3คะแนนในเกมหน้าสำหรับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด